สวัสดีครับ ผมนายศักดา มั่นสมใจ สฟสองทับสอง รหัสศูนย์สองแปดครับ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์มีหลายข้อขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจกรรมและเป้าหมายของผู้จัดกิจกรรม หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์อันดีในกลุ่มเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มได้รู้จักกันและเข้าใจกัน สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อสร้างจิตสำนึกของการร่วมมือ รู้หน้าที่และบทบาทของตนเองในกลุ่ม สาม พัฒนาทักษะการสื่อสารเพื่อฝึกฝนการพูด ฟัง และเข้าใจซึ่งกันและกันภายในกลุ่ม สี่ เสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเองและผู้อื่นเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการแสดงออกและการยอมรับในความแตกต่างของสมาชิก